相棒。
อ้าวคู่หู
今までありがとう。
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะที่ทิ้งกูไปไหนบอกจะหนีออกจากเมืองด้วยกันเอาของดีมึงไปเลย
私も相棒に頼らずに
ฉันจะทำ
自分だけで
โดยที่ไม่มีนายฉันจะไม่เป็นไร
頑張るよ。
ด้วยตัวของฉันเองแล้วกันในครั้งนี้